เมื่อแม่ไปทำงานนะคะ เราคงไม่รอให้ถึงว่าแม่ไปทำงานแล้วถึงค่อยเตรียมนะคะเราต้องเตรียมก่อนที่แม่จะไปทำงานนะคะโดยเฉพาะลูกที่กินนมจากเต้าอย่างเดียวเนี่ยถ้าแม่ไปทำงานทันทีแล้วก็ไปให้กินนมจากขวดหรือจากอะไรเลยเนี่ยลูกจะไม่ยอมดูดเด็ดขาดเลยจะร้องมากเพราะเขาไม่ชินนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีการเตรียมก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยประมาณสักสองอาทิตย์ก่อนคุณแม่จะกลับไปทำงานนะคะช่วงไหนที่คุณแม่อยู่บ้านให้ลูกดูดนมจากเต้า ช่วงไหน ที่คุณแม่กะว่าจะต้องไปทำงานอันนั้นเนี่ยฝึกให้ลูกกินนมจากถ้วยหรือจากขวดนมที่ใส่ที่ใส่นมแม่นะคะบีบนมแม่เก็บไว้แล้วก็เอาใส่ขวดให้ลูกดูดนะคะตรงนี้ถ้าเออตรงนี้เนี่ยเออเราต้องฝึกก่อนล่วงหน้าสักสักสองอาทิตย์แล้วก็ให้คนที่ไม่ได้เป็นคนเลี้ยงลูก ขอโทษให้คนที่เป็นคนเลี้ยงลูกเรานะคะเป็นคนเลี้ยงลูกเรานะเป็นคนป้อนเพราะว่าถ้าหากว่าเราอยู่ตรงนั้นลูกจะไม่ยอมแน่ นะคะแต่มันก็จะมีปัญหาอีกลูกไม่ยอมดูดก็อาจจะต้องหาผ้าหรือหาอะไรที่ลูกคุ้นเคยกับกลิ่นได้กลิ่นแม่อะไรเงี้ยเอามาให้คนที่ที่ให้นมลูกเนี่ยถือไว้หรือห่มไว้หรือใส่ไว้เพื่อที่ว่าลูกจะได้กินนะคะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเด็กก็จะค่อยๆฝึกกินไปอาจจะเริ่มทีละมื้อแล้วก็ต่อไปสองมื้อก็ได้นะคะตรงนี้แต่ต้องฝึกก่อนล่วงหน้าค่ะแล้วก็หลังจากที่ แม่ไปทำงาน กลางวันลูกก็จะกินยอมกินจากขวดเนี่ยนะคะแล้วก็เมื่อคุณแม่กลับมาลูกก็จะกินจากเต้าตลอดนะคะเพราะฉะนั้นตรงตัวนี้ลูกเขาสามารถที่จะปรับตัวได้ไม่ต้องกังวลนะคะค่ะ